จะนั่งอีกนานไหมครับ
ไม่เหรอว่าฉันยังกินอยู่อะ
คุณดาวบอกว่าอยากกินเมนูอะไรนะครับ
ฉันไม่อยากกินร้านสองมาตรฐานแบบคุณ
เรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยก็ให้มันผ่านๆไปเถอะครับ
ให้ฉันแนะนำไหม
ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ
โอกาสไม่มีให้สำหรับคนแบบคุณ อืม โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ย
นี่คุณจะนั่งอีกนานไหมครับ
นี่คุณคุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยไม่เหรอว่าฉันยังกินอยู่อะ
เห็นครับว่าคุณนั่งกินอยู่แล้วคุณไม่เห็นเหรอครับว่าร้านผมเนี่ยมันจะปิดแล้ว นั่งตั้งแต่เช้า จนตอนนี้จะห้าโมงแล้วนะครับไม่คิดจะกลับบ้านหน่อยเหรอ
เออค่ะ ห้าโมงจริงๆด้วยงั้นเดี๋ยวฉันรีบเก็บของแล้วก็กลับเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ครับ ลากงอกหมดแล้วมั้ง
ขอโทษนะคะเดี๋ยวฉันรีบเก็บแล้วก็กลับเดี๋ยวนี้เลยค่ะเก็บเสร็จพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็ค่าไข่มดแดงนะคะ ค่ะ
นี่เห็นว่าเป็นลูกค้าใหม่นะ เลยไม่ได้ด่าอะไรมาก คนอะไร ไม่มีความเกรงใจเอาซะเลย สั่งแค่เมนูเดียวแต่มานั่งทั้งวัน ถ้าเป็นลูกค้าเก่านะป่านเนี้ยหูชาไปตั้งนานละ จะปิดร้านก็ไม่ได้ปิด
พ่อค้าคะร้านนี้ใช่ไหมคะที่ขายตำไข่มดแดง พอดีฉันเห็นรีวิวค่ะก็เลยตามมาจาก TikTok
ในต๊อกต๊อก ต๊อกต๊อกเหรอครับ ผมยังไม่เคยเล่นแอปนั้นเลย ผมว่าคุณเนี่ยมาผิดร้านแล้วมั้งครับ
ไม่ผิดนะคะร้านนี้เลยค่ะที่ช่องน้องดาพาชิมมากิน อืม คนดังระดับนั้นมากินร้าน local แบบนี้ คุณอ่ะโชคดีมากเลยนะคะ
โชคดี <laughs> โชคดีอะไรกันวะ แล้วไอ้น้องดาพาแซบนั่นมันเป็นใครล่ะเนี่ย แล้วคุณล่ะครับจะสั่งอาหารไหม ถ้าไม่สั่งก็ไปไกลเลยครับเพราะว่าคุณยืนขวางทางลูกค้าคนอื่นเขา อ๋อ แล้วไอ้คนดงคนดังนั่นน่ะผมไม่รู้จักหรอกนะแล้วก็ไม่อยากรู้จักด้วย มันไร้สาระ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะคะ ฉันกำลังเลือกเมนูอาหารอยู่นะคะพ่อค้าคนนี้เสียมารยาทจริงๆ
เสียมารยาทอะไรครับก็คุณเนี่ยยืนขวางทางลูกค้าคนอื่นเขาผมไม่อยากให้ลูกค้าคนอื่นเขารอครับ ถ้าคุณยังคิดไม่ได้ว่าจะกินเมนูอะไรเนี่ยก็ไปนั่งก่อนก็ได้ครับถ้าคิดออกแล้วค่อยมาบอกผม
ไม่ค่ะถ้าฉันกลับมาอีกรอบนึงฉันก็โดนแซงคิวสิ งั้นฉันเอาตำไข่มดแดงเหมือนช่องน้องดาพาชิมมากินแล้วกันค่ะตำให้เหมือนเลยนะคะ ฉันอยากกินเหมือนในคลิปอะค่ะ
คำก็ในคลิปสองคำก็ในคลิป ไอ้น้องดงน้องดาอะไรนั่นน่ะผมไม่รู้จักหรอกนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยกินรสชาติไหน
เขาเป็นคนดังนะคะถามจริงคุณไม่รู้จักเหรอคะ
ใช่ครับผมไม่รู้จักจริง วันวันหนึ่งเนี่ยผมเจอลูกค้าไม่ขาดสายนะครับผมจะจำได้ไงว่าลูกค้าคนไหนเขาสั่งอะไรบ้างอะจบนะ
ฮะไม่รู้จัก รู้จักได้ไงวะ งั้นเอาตำไข่มดแดงครบรสค่ะ
อะไรวะ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลย อยากกินตามคนนั้นทีคนนี้ที ตำไข่มดแดงได้แล้วนะครับ
โห น่ากินมากๆเหมือนในคลิปเลยขอบคุณมากนะคะพ่อค้า
<laughs> คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับผมไม่ได้ให้คุณกินฟรีนี่คุณต้องจ่ายเงินผมอยู่ดี
ค่ะเรื่องนั้นน่ะฉันรู้ดีค่ะ อะไรเนี่ย โอ้ยกินตับไข่
เออพ่อค้าคะวันนี้มีเมนูใหม่ๆอะไรแนะนำไหมคะคือว่าอยากลองกินนะคะ
เมนูใหม่ๆคุณครับร้านของผมเนี่ยเป็นร้านส้มตำนะครับไม่ใช่ร้านเปิดพิสดารถ้าคุณอยากกินเมนูแปลกๆใหม่ๆเนี่ยไปร้านอื่นครับไม่ต้องมาร้านส้มตำของผม
นี่คุณฉันพูดดีๆนะคะทำไมคุณพูดจาแบบนี้กับฉันล่ะ
นี่คุณเนี่ยผมก็พูดดีแล้วนะครับ
ดีแต่นะสิไม่ว่าระวังไว้เถอะนะคะทำตัวแบบเนี้ยจะไม่มีใครเข้าร้าน
แล้วไงอะครับไม่เห็นจะต้องแคร์เลยทำไมล่ะครับอยากให้ผมเนี่ยพูดประจบประแจงบอกว่าคุณลูกค้าครับวันนี้จะกินอะไรดีครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบทำให้เลย แบบนี้เหรอครับ ผมว่ามันดูตอแหลอ่ะอีกอย่างมันก็ไม่ใช่นิสัยของผมด้วย
แต่นิสัยที่คุณทำอยู่ไม่มีใครรับได้หรอกนะคะทำการตลาดก็ต้องเอาใจใส่ลูกค้าสิไม่ใช่ปากปีจอแบบนี้
<laughs> ถึงผมจะปากปีจอแต่ผมเนี่ยก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ
เออขอโทษนะคะ เอ่อคุณใช่ช่องน้องดาพากินพาแซ่บหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าจะเจอคุณที่นี่เดี๋ยวฉันขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อพ่อค้าเดี๋ยวฉันรบกวนพ่อค้าถ่ายรูปให้ฉันหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
คุณครับผมไม่ว่างครับไม่เห็นหรือไงเอาไป
โอ๊ยไม่ว่างได้ไงก็เห็นยืนตรงเนี้ยเอาเถอะนะถ่ายให้หน่อยแค่รูปสองรูปเองเร็วๆ
เออก็ได้ หนึ่งสองสาม เอาไปครับ
ไว้ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ถ่ายรูปไม่คิดเลยค่ะว่าจะเจอน้องดาที่นี่
ดาก็ดีใจนะคะที่ได้เจอ เอฟ ซี ที่น่ารักแบบนี้
ค่ะ
เอฟ ซี แสดงว่าคุณเป็นคนดังเหรอครับ
ใช่นี่คุณรู้ไหมเนี่ยช่องน้องดาพากินพาแซ่บอินฟูสายกินนอกจากน่ารักแล้วเนี่ยยังนิสัยดีอีกนะแถมไม่พอคนติดตามเนี่ยเป็นล้านๆเลย
โหเป็นล้านเลยเหรอพี่ งั้นแสดงว่าเขาก็ดังมากเลยสิครับ
ก็ใช่อะสิถ้าไม่ดังก็คงไม่มีคนติดตามขนาดนี้หรอกที่ฉันมากินตำไข่มดแดงร้านคุณเนี่ยก็เพราะตามจากรีวิวของน้องดานั่นแหละไม่งั้นฉันก็คงไม่มาหรอก อีกอย่างนะที่เขารีวิวตำไข่มดแดงร้านคุณเนี่ยคนดูเป็นสิบล้านเลย
โหสิบล้านเลยเหรอไหนครับดูหน่อยสิ เฮ้ย น้องดาพากินจริงด้วยอ่ะ โห มีคนดังมากินร้านฉันด้วยเหรอเนี่ย คนดังจริงด้วยเว้ยเฮ้ยคนดัง
ใช่ก็ดังจริงอะสิเป็นไงพอรู้ความจริงแล้วเนี่ยอึ้งอึ้งอึ้งไปเลยสิ เอามือถือฉันคืนได้แล้ว
เงียบปากไปเลยนะไอ้ไก่ คุณดาครับเดี๋ยวคุณดาเนี่ยนั่งลงก่อนนะครับดื่มน้ำดื่มท่าก่อนคุณดาอยากกินอะไรเนี่ยสั่งได้ทุกเมนูเลยนะครับ
ไม่ค่ะร้านคุณไม่มีเมนูที่ฉันอยากกินฉันจะไปกินร้านอื่น
เออเดี๋ยวก่อนครับคุณดา เมื่อกี้คุณดาบอกว่าอยากกินเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะรัดคิวแล้วก็ทำให้คุณดาก่อนเลยนะครับ
ไม่มีประโยชน์แล้วค่ะฉันไม่อยากกินร้านสองมาตรฐานแบบคุณฉันจะไปอุดหนุนร้านอื่น
เออเดี๋ยวก่อนครับคุณดา สองมาตรฐานอะไรกันครับ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยก็ให้มันผ่านๆไปเถอะครับเมื่อกี้ผมก็แค่อารมณ์ชั่ววูบอะครับ โอ้ยคุณดาถ้าผมรู้ว่าคุณดาเป็นคนดังเนี่ยผมไม่ทำแบบนั้นหรอกครับ ผมก็แค่ปากไวไปหน่อย
ฉันแนะนำให้นะคะต่อให้คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นคนดังหรือไม่ดังคุณก็ไม่ควรทำตัวแบบนี้และลูกค้าที่เข้ามากินร้านคุณเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อมารองรับอารมณ์ของคุณและต่อให้ร้านของคุณจะอร่อยมากแค่ไหนถ้าปากแซ่บแบบเนี้ยก็ไม่มีใครเขาอยากเข้าหรอกค่ะ
เออคุณดาครับ อย่าเพิ่งไปเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำนิสัยไม่ดีใส่คุณไปผมสัญญานะครับว่าต่อจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ เออก่อนที่คุณดาจะไปเนี่ยช่วยรีวิวร้านอาหารของผมสักสองสามเมนูได้ไหมครับเผื่อว่าจะมีลูกค้าตามมาอีกนะครับ
ฉันบอกว่าไม่ก็ไม่ค่ะวันก่อนคุณยังด่าฉันอยู่เลยและฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าคนที่ทิฐิสูงแบบคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นได้เร็วขนาดเนี่ย
เอ่อคุณดาครับ ให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับนะครับ
ฉันไม่ให้โอกาสคนแบบคุณหรอกนะคะ ไม่หนำซ้ำเนี่ยฉันจะลบคลิปที่ฉันเคยมากินตำไข่มดแดงร้านคุณออกด้วย
ลบคลิป คุณดาครับคลิปนั้นน่ะยอดวิวเป็นล้านเลยนะครับคุณดาไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดายหรอกค่ะต่อให้ยอดวิวเยอะขนาดไหนฉันก็จะลบเพราะฉันไม่สนับสนุนร้านสองมาตรฐานแบบนี้
เออคุณดาครับอย่าลบคลิปเลยนะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ทำแบบนั้นลงไป ตอนนี้คลิปนั้นกำลังเป็นกระแสเลยไม่ใช่เหรอครับถ้าคุณดาลบไปลูกค้าก็ไม่ตามมากินร้านผมอีกอะดิ
นั่นมันก็ปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของฉันถ้าคุณทำดีกับลูกค้าตั้งแต่แรกคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะคะว่าจะไม่มีใครเข้าร้าน คุณก็น่าจะรู้ตัวเองดีนะว่าที่ผ่านมาคุณได้ทำเรื่องแย่ๆอะไรไปบ้างวันก่อนคุณก็ยังด่าฉันอยู่เลยแต่พอมาวันนี้คุณจะมาเกาะฉันเพื่อหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ก็อย่างที่เขาว่าเลยเนาะสันดอนยังพอเปลี่ยนได้แต่สันดานเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกนะคะ และคลิปเนี่ยฉันก็ลบไปหมดละขอให้คุณโชคดีค่ะ
ไม่นะครับคุณดาอย่าทำแบบนั้นเลย ขอร้องนะคะให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับคุณดานะครับ
ไม่ค่ะ โอกาสไม่มีให้สำหรับคนแบบคุณ
โถ่เว้ย โง่เว้ยไม่น่าทำแบบนั้นลงไปเลย เว้ย ร้านกำลังไปได้ดีแล้วแท้ๆ
นี่ค่ะ ค่าตำไข่มดแดงให้ฉันแนะนำไหมทิฏฐิที่ถือค้ำหัวไว้น่ะวางซะบ้างนะ ไม่แน่ร้านคุณเนี่ยอาจจะดีขึ้นกว่านี้
ไม่น่าเลยเรา